โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิว ให้น้องๆดูนะ ตัวนี้ เอ่อ นี่ ตัวนี้ตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ ก็คือ อันนี้คือระบบ ล็อกปลดล็อก นะทำแค่นี้ ตัวนี้จะทำแค่นี้ อ่า เดี๋ยวเราดูวิธีการใส่ ก็ อ่ารีวิวก่อนรีวิวก่อนว่ามีอะไรมั่ง ตัวนี้ ใช้ของมันเลยของตัวเอ่อลัสโซ่ตัวนี้เลยนะที่ซื้อมา ของมันของมันแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ของมันของตัวนี้ แล้วก็เกลียวเกลียวก็ของมันตัวนี้ คือซื้อมา เอ่อหนึ่งชิ้น แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ ตัวนี้หนึ่ง ตัวล็อกก็ใช้ของมัน เอ่อแล้วก็ ตัวนี้ เป็นเกลียวอยู่ข้างใน เราก็ ใช้มาใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ หลักการของมันคือตัวนี้ตัวนี้เออ ไว้สำหรับ <coughs> ปรับองศา ปรับองศากับกับตัวนี้ตัวขาวีลแชร์ บางรุ่นบางรุ่นมันจะเอียงอย่างนี้บางรุ่นมันจะตรงนี้ คือตัวตัวนี้ที่ มันก็คือสามารถที่จะปรับองศาการจับ ของตัวตัวขาวีลแชร์ตรงนี้ได้ ก็เอามาจากชิ้นส่วนก็เอามาจากตัวนี้ ตัว โซ่รัชชิ่งที่เราที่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 เราซื้อมา อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นขาบานประตู ประตูรถยนต์ อ่า แต่ก็เดี๋ยวเอามาอธิบายที่หลังว่าทำไมถึงต้องใช้ แต่จะให้ดูหลักการทำงานของตัวตัวตัวนี้ก่อน อ่าคร่าวๆ โอ้ย นี่ครับพอเวลาดึงเข้ามาหาตัวแล้ว แล้ว เนี่ย ยังต้องปรับปรุง ไม่ชอบครับผมไม่ชอบเหมือนกันเนี่ย พอดันเข้ามาแล้วล้อมันจะคอยจะบิดอย่างนี้ คือไม่ชอบครับเดี๋ยวล้อปรับปรุง พอเราเข้ามาปุ๊บ ก็ ตัวนี้ก็ล็อกปกติ ข้างนี้ก็ เดี๋ยววันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะ คนเดียวมือเดียว จะได้ไหมเนี่ย โอเค ล็อก เอาละ <coughs> มาถึงขั้นตอนสำคัญโอ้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 เอา เราจะล็อก ก็คือตัวนี้พอเดี๋ยวพอ พอเราดันขึ้นมาปุ๊บมันจะล็อกอัตโนมัติ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ เราจะดันขึ้นมา อ้าวเดี๋ยวนะ ตัวนี้คือ ตัวนี้คือล็อกเอ่อ ล็อกที่สองคือล็อก ให้มันแน่นเลยครับ อ่าทีนี้เราก็จะยกขึ้นมา นะครับยก มันจะดัง กรึบ โอเคล็อกเดียว จบใช้ได้แล้ว นี่แล้วเราก็ ตัวนี้ล็อก ล็อกให้มันอยู่เฉยๆ ล็อกให้มันอยู่เลยไม่ให้มันคลาย โอเคล็อกเสร็จ เป็นอะไรเรียบร้อยแค่นี้จบ ขี่ไปได้ แต่ขานี้ ขานี้ยังไม่เสร็จนะขานี้ไม่ได้ใส่สปริงปกติมันต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ ปกติมันต้องยกลอยนะ อ่ะทีนี้ วิธีการปลดล็อก ปลดล็อกก็คือ เราก็คลายตัวนี้ก่อน คลายตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดมา วิธีการปลดล็อกแค่กดมาแค่นี้เองครับแล้วก็ยกดันขึ้น กึ๊บเนี่ย มันก็จะปลดล็อกละทีนี้เราก็ ล้อมันก็จะมาวางแล้ว แล้วเราก็ ปลดล็อก สองฝั่ง ปลดล็อก แล้วก็ แล้วก็ถอยออกมาแค่นี้จบ จบ <coughs> คร่าวๆ ง่ายไหม ผมว่าง่ายนะระบบนี้ แค่ล็อกกับปลดล็อกแค่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ล็อก ล็อกแน่นเลยตัวนี้คือจะล็อกแน่นเลย ล็อกปลดล็อกแค่นั้นแหละ ซึ่งเวอร์ชันเก่าจะ เอ่อจะต้องใช้ เออจำไม่ได้ละ <laughs> อันนี้แหละ ง่ายๆไม่ไม่ยุ่งยาก คิดว่าโอเคแล้วล่ะ ระบบนี้ง่ายๆก็คือ จากตัวมันเองนี่แหละจากตัวนี้แหละอะไรก็คือตัวนี้จากตัวนี้เอง ง่ายๆล็อกปลดล็อก ในราคาแปดร้อยห้าสิบบาท อืม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มีอะไรสงสัยก็ โพสไว้ใต้คลิปได้ โอเค มา ทำไงจ๊ะสาวน้อย โอเค บ๊ายบาย ครับ